สวัสดีครับ วันนี้เรามี gadget ดีๆสำหรับคนที่อยากรู้จักตัวเองให้มากขึ้น และอยากควบคุมน้ำหนักใส่ใจสุขภาพให้มากขึ้น นั่นคือ Smart Weight Scale จาก TrueX นะครับ ตราชั่งอัจฉริยะของเราที่สามารถรู้ข้อมูลร่างกายไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักน้ำหรือมวลกระดูกและไขมันได้ง่ายๆนะครับ สำหรับตัว Weight Scale ตัวนี้นะครับก็รองรับนะครับแบตเตอรี่ Triple A สาม ก้อนนั่นเองนะครับ ซึ่งมีแถมมาในกล่องเลย คราวนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่าและการใช้งานโดยทั่วไปและองค์ประกอบภายนอกกันนะครับ ถ้าพลิกมาด้านหลังเนี่ยของตัว Weight Scale เองนะครับ ก็จะมีตัวช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับเป็น Triple A สาม ก้อนนะครับ แล้วก็ที่ด้านบนจะมีปุ่มสำหรับในการเชื่อมต่อหรือปุ่ม Reset นั่นเองนะครับ เพียงแค่กดค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มสำหรับในการเชื่อมต่อและ Reset นะครับ ก่อนการใช้งานนะครับ ก็อย่าลืมใส่แบตเตอรี่ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ การเชื่อมต่อกับแอป TrueX นะครับ กดเครื่องหมายบวก กดเพิ่มอุปกรณ์ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเปิดตัว Bluetooth ที่ตัวมือถือทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พลิกมาด้านหลังของอุปกรณ์นะครับ แล้วกดปุ่ม Reset นะครับ ตัว Weight Scale ตัวนี้จะเชื่อมต่อกับแอป TrueX ผ่าน Bluetooth นะครับผม เมื่อเจอกันแล้วเนี่ยจะขึ้น Pop up เมนูเด้งขึ้นมา กดปุ่ม Add ได้เลยนะครับ ที่ไอคอนของอุปกรณ์ Weight Scale พอเรากดปุ่ม Add เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับ ตัวเครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยก็จะรู้จักกับตัวแอป TrueX นะครับ แล้วตัวเครื่องชั่งตรงนี้จะวัดนะครับ พวกมวลกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยผ่าน contact สีเงินตรงนี้นะครับ ให้เราเอาเท้าขึ้นไปยืนเหยียบตรงจุดที่เป็น contact สีเงินๆตรงนี้นะครับ เมื่อเราวัดข้อมูลต่างๆได้แล้วเนี่ย ข้อมูลจะถูก sync หรือจัดเก็บไว้ในแอป TrueX นะครับผม ซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ช่วยในการประเมินให้เรารู้จักร่างกายตัวเองดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบ่งบอกข้อมูลของไขมันในในร่างกายนะครับ มวลกล้ามเนื้อเป็นยังไงนะครับผม น้ำในร่างกายมีมากเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักคุณอยู่ระดับไหนมากไปน้อยไปหรือแบบหนักเกินไปนะครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลอื่นๆอีกมากมาย ทำให้เราสามารถรู้ตัวเอง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหาร ปรับเปลี่ยนรูปแบบการออกกำลังกายนะครับ
ทู เอ็กซ์ Digital Life X ชีวิตดี ทวีคูณ